กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ยามค่ำคืนยามดึกๆดื่นๆนะฮะ กับ ช่วงหวาดระแวงพระเครื่องดูดีๆมีแท้ปนนะฮะ จากช่องตั๋วเซียน Channel โดยผมแสบพิจิตรนะครับผม ก็อย่างที่เคยบอกไว้นะฮะ ถ้าไม่ตรงกับงานประกวดเนี่ย การที่ผมจะหาพระหน้าใหม่แบบเยอะๆนะฮะ ยากนะครับผม เพราะว่าตลาดพระทั่วไปเนี่ยเราไปเจอก็มี ร้อยกว่าแผงแปดสิบเก้าสิบแผง อะไรประมาณเนี้ยสี่สิบห้าสิบแผงบางทีนะโอกาสที่จะได้ของเนี่ย ในทางเราสายเราเนี่ยยากมากนะครับผม ก็เลย ไม่ไม่ค่อยจะมีพระแบบเยอะๆแบบอลังการแบบเวลาไปงานประกวดนะครับ เอฟ ซี นะฮะ อย่างที่บอกนะฮะ ก็คุยกันสัพเพเหระว่า งานประกวดพระเครื่องเนี่ยทำไมเขาถึงชอบไปกันก็เพราะว่า มันเป็นงานที่ว่า รวม ชาวเพื่อนพ้องน้องพี่แผงจรยุทธ์นะฮะชาวพระเครื่อง ให้ได้มาพบปะกันนะฮะเยอะนะฮะ พูดง่ายๆคนเยอะโอกาสที่จะได้ซื้อได้ขายมันก็เยอะไปด้วยนะครับผม นะฮะ วันนี้ผมก็ไปตลาดพระเครื่องวัดธรรมจักรมานะครับ ก็เป็นตลาดพระเครื่องยอดนิยมฮะ ในเขต พิจิตรพิษณุโลกนี่เลยนะฮะวันพุธนี่เขาต้องมารวมกันอยู่ที่วัดธรรมจักรนะครับผมก็วันนี้ก็ถ่ายคลิปได้เยอะนะฮะแต่คลิปเก่าจากตลาด แอล อาร์ เนี่ย ก็ยังไม่หมดนะครับผมยังไม่หมด ก็เดี๋ยว ก็ทยอยลงกันวันละคลิปนะสำหรับคลิปถ่ายแผงพระเครื่องนะครับผม มาดูว่าวันนี้ผมได้อะไรมาใหม่บ้างนะฮะของใหม่ก็มีอยู่ไม่กี่ชิ้นนะอ่ะเดี๋ยวดูเลยนับเลย มีดนะฮะมีดหนึ่งเจ้าของบอกว่าเป็นมีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับนี่ฮะมีดนะฮะแล้วแหวนแหวนเงินนะฮะหัวเมฆสิทธิ์นะฮะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ช่างหลวงนะครับ อ่า หลวงปู่สุขนะครับเนื้อ เมฆสิทธิ์นะครับผม พระปิดตาเนื้อสำริด สมเด็จองค์นี้นะฮะนอกนั้นก็เป็นของเก่าหมดเลยนะจากคลิปเก่าๆที่อยู่ก็มีคนมาต่อรองกันแล้วไม่โดนกันก็ ผมก็เอามา ผสมผสมให้มันดูเยอะนะฮะให้มันดู นั่นนะฮะดูไม่โล่งนะครับผมไปดูชิ้นแรกกันเลยครับ นี่ฮะมีดนะครับผม นี่ฮะเจ้าของเดิมว่าเป็น นะอันนี้ได้มาจากวัดธรรมจักรนะครับมีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับ นี่ฮะ ซื้อมาก็ค่อนข้างแรงนะฮะมีเล่มนี้นะฮะ ค่อนข้างแพงเลยนะครับเนี่ย จริงๆเรื่องมีดเรื่องอะไรเนี่ยผมก็แหมถ้าไม่รักไม่ชอบจริงอ่ะผมไม่ค่อย จะซื้อมานั่นนะฮะเพราะเวลา ต้อง ขายแล้วเวลาจะต้องส่งเนี่ย ลำบากเวลาแพ็คส่งนะฮะ ลำบากเวลาที่จะแพ็คส่งฮะอันนี้ก็น่าจะเฉพาะใบอย่างเดียวก็น่าจะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกนิ้วหรือเปล่าฮะประมาณนี้นะ ไม่แน่ใจว่ากี่นิ้วนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็เนี่ยฮะตามรูปเลยนะครับผม มีด หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับผม จังหวัดลพบุรีนะฮะ ก็เห็นเอกลักษณ์สไตล์เขาเลยนะฮะ ตามปักฮะ อันนี้มีอ่าแหมนะฮะ ข้างบนนั้นหลุดไปนะครับผม หลุดนะฮะ ครับผม มานี้นะครับ ชิ้นที่สองนะครับ อ่าเป็น แหวนนะครับผม นี่เจ้าของบอกว่าเพิ่งจะทำมาเลยนะฮะ ได้มาจากเขาต้องการจากอยากจะไว้ใช้เลยนะฮะหัวแหวนเมฆสิทธิ์นะฮะก็คือเนี่ยตัวแหวนเนี่ยเรือนแหวนเนี่ย เขาเพิ่งจะไปทำมานะฮะเขาได้หัวมานะครับ เมฆสิทธิ์ เขาบอกว่าเป็นของพระครูลืมนะฮะ พระครูลืมก็สายหลวงพ่อทับอะไรประมาณนี้นะฮะ พระครูลืมแต่ว่าเราไม่ลืมนะฮะก็ มานี่ฮะนะได้นะครับ ก็ดูธรรมชาติเลยนะเดิมๆนะครับผม นี่ฮะ เป็น อันนี้เป็นเงินนะฮะตัวเรือนนี้เป็นเงินนะครับผม นะครับผม นี่ แต่วันนี้ก็ดู แบบ เอาตรงเลยนะ ผมดูเมกสิทธิ์อันเนี้ย ดูธรรมชาติ ดูเหมือนเปิดหนังสือดู นะ ดูเหมือนกับ เราดูหนังสืออะนะฮะ อันนี้นะครับผม เนี่ย จะดูคล้ายๆทองเหลืองอมเขียวนะแต่เขาจะมีความเงา นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ใส่แหวนได้ป่ะใส่นิ้วได้ป่ะ เออเนี่ยผมลองใส่เออนิ้วกลางผมใส่ได้นะ เนี่ย สำหรับคนที่จริงๆเหมือนใหญ่อะแต่จริงๆไม่ใหญ่นะ เอฟ ซี ลึกอ๋อเป็นอย่างนี้นะ คือเขาทำมาแบบ ถ้าจะเอาไปใช้จริงๆก็ ผมว่าห้อยห้อยคอไปดีกว่า <laughs> ห้อยคอไปดีกว่านะฮะ น่ารักน่าใช้มากนะฮะแพงครับอันนี้แพงผมฟิตมาแพงเลย ด้วยความที่ว่าอืมเห็นแล้วมันปิ๊งชอบเลยอะครับผม นะฮะ ตีพระครูลืมนะฮะ ผมไม่อยากตีพระครูลืมนะเดี๋ยวมาให้ราคากันถูกอีกนะฮะ <laughs> ตีหลวงพ่อทับไปเลยดีกว่านะฮะ <laughs> นะครับอีกองค์หนึ่งครับพระใหม่นะครับได้มาใหม่ นี่ฮะ ก็กำลังแรงกำลังหาเก็บกันนะครับ กำลังแรงกำลังพิมพ์สำหรับพิมพ์ช่างหลวงนะครับผม คนอื่นก็ราคาไปไกลแล้วนะขายกันราคาแบบนั่นละแต่ผมด้วยความที่ หามาให้ เอฟ ซี ได้ในราคาที่แบบ บวกบางๆนะฮะ ก็ยังไม่แรงมากนะฮะราคาที่ผมขาย เอฟ ซี นะครับ สำหรับหลวงพ่อเงินเขาเรียกว่า บางคนก็เรียกพิมพ์สังกัจจายนะครับบางคนก็เรียกพิมพ์ช่างหลวงนะครับผม แต่เขามีลงในหนังสือนะครับที่ผมเคยให้ดูแล้วฮะ ว่า หนังสือพิมพ์นะฮะเป็นพิมพ์ช่างหลวงนะฮะออกวัดบางคลานนะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ก็น่ารักน่าใช้นะฮะเนื้อหาเขาจะโซนเดียวกับ ห้วยเข็มอาจารย์แจ๊ะนานกฮูกพญาเต่าเรือนอะไรประมาณนี้นะถือว่าเป็นพระเครื่องยุคปลายที่ทันหลวงพ่อเงินนะฮะ เป็นผมบอกตรงเลยนะเป็นพระดีมีอนาคตอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ในอนาคตผมเชื่อได้เลยว่า แพงแน่นอนแล้วราคาตอนนี้ก็ยังไม่ชนเพดานนะครับ นะฮะเนี่ยมีด็อกเตอร์ท่านหนึ่งนะฮะระดับด็อกเตอร์เนี่ย ซื้อผมประจำนะฮะท่านเอาไปขายต่างชาตินะครับ เอาไปขายต่างชาตินะฮะต่างชาติก็จะนิยมนะครับผม สำหรับพระพิมพ์นี้นะฮะ เนื้อหาเป็นพระแท้ดูง่ายที่ว่าเล่นจบง่ายเลยนะฮะ ความเก่าคือจบง่ายพิมพ์ทรงเนื้อหาโลหะจบง่ายนะฮะ เล่นง่ายจบง่ายนะ มีเก๊นะครับมีเก๊นะครับ มีเก๊แล้วก็มีสร้างยุคหลังก็มีนะฮะ ก็ต้องแยกแยะฮะดูเนื้อหาดู ธรรมชาตินะครับผม ทุกอย่างมีเก๊ครับเราจะดูกันยังไงให้เป็นก็แค่นั้นเองนะครับผม นะฮะดูของใหม่ก่อนนะฮะดูของใหม่ก่อนนะฮะ หลวงปู่สุขนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับตอนแรกดูนึกว่าสำริดนะฮะเออดูไปเอ๊ะเขาเป็นเมฆสิทธิ์นะฮะซึ่งคนละโซนกับ เนื้อหาคนละโซนกับหัวแหวนเลยเมื่อกี้เลยนะฮะเนี่ยเทียบเดียวกันนะฮะ เนื้อคนละโซนนะอันนี้อาจจะแบบสัมผัสใช้มามากอะไรประมาณนี้นะครับผม นะ อันนี้เมฆสิทธิ์ เนี่ยเป็นหลวงปู่สุข เป็นพิมพ์หลวงปู่สุขนะครับ เนี่ย เนี่ย เรียบร้อยมากเลยเนี่ย แต่งเรียบร้อยมากนะครับ องค์เนี้ย ผมตัดสินใจซื้อมาแรงหน่อยก็ต้องซื้อเลยเพราะว่าดูแบบ อืมเขาแต่งเรียบร้อยมากนะแล้วเนื้อมีความเรียกว่า หลากหลายของพื้นผิวอะนะฮะ เฮ้ยวันนี้ทำไมกล้อง เบอร์เบอร์เนี่ย นะ นะ นะครับประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ครับ นะ อันนี้พิมพ์อะไรฮะวัดคลองขอมหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ก็ต้องตีลง หลวงพ่อทับนะฮะหลวงพ่อทับวัดอนงนะฮะเพราะเขาก็เอาพิมพ์หลวงปู่สุขไปทำนะฮะ ผมไม่เคยเจอนะเนี่ย บอกตรงเลยเคยเจอจะเป็นสำริดออกดำๆนะฮะ อันเนี้ยเพิ่งเจอองค์แรกนะเป็นเนื้อออกเมฆสิทธิ์นะครับผม นะฮะ นะ น่ารักมากนะฮะแพงเหมือนกันฮะอันนี้มันซื้อมาบางทีเจอมุมเจอทางเราก็ต้องซื้อฮะ แพงหน่อยก็ต้องซื้อนะครับผม เอามาเบียดเบียดเอานะฮะ กำไรสี่สาห้าร้อยก็ต้องเอานะฮะ องค์หนึ่งนะครับ ติดมือก็เยอะนะครับผมซื้อมา มีนะอันนี้มันเนี่ยสำริดเลยอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยสำริดนะครับ เนี่ยอันนี้แตกต่าง ดูคนละครั้งอาจจะดูไม่ นั่นนะฮะแต่ถ้ามาเทียบกันอย่างนี้เห็นชัดเลยอย่างเงี้ยสำริดนะฮะอย่างเงี้ยไม่คสิทธิ์นะ ครับ นี่สำริดนะฮะก็ไม่รู้ที่ไหนอะไรยังไงนะอันนี้ก็ได้มาจากอันนี้นะครับวันนี้ไอ้ที่ ไอ้ตลาด วัดเอ่อวัด วัดธรรมจักรนะฮะ คือวันพุธเนี่ย แถวพิจิตรพิโลกเนี่ยพิจิตรจะมีที่ วัดทรงธรรมนะฮะ ส่วนพิษณุโลกจะมีที่ วัดธรรมจักรนะฮะมาพิษณุโลกก็เปิด จี พี เอส มาเลยนะวัดธรรมจักรนะครับเขาจะมีนัดทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะฮะแผงเยอะมากนะโดยเฉพาะวันพุธนะครับผม ก็มาแล้วก็ได้ของกันนะฮะพอได้นะครับผม นี่ฮะ พระปิดตาก็ไม่รู้ที่ตามเคยแล้วครับผมนะ ยันยุ่งยุ่งอย่างนี้นะฮะ มันสำริดนะครับ ดูของใหม่ก่อนเนาะแล้วก็นี่ฮะ วันนี้ที่ได้จากวัดธรรมจักรนะฮะ ก็ดูเนื้อหาดูแห้งดูดูแห้งดูเนียนตาดีนะฮะ อันนี้ก็ต้องตีลงอะไรพิมพ์วัดเกตอะไรประมาณนี้นะฮะ ผมเองก็ ไม่เป็นแล้วเนี่ย อันนี้ดูแบบนะความรู้สึกผมนะ คือจากคนไม่เป็นนะแต่ดูว่าแท้เลยอะนะ แต่ทำไงได้ผมประกาศไปแล้วว่าผมขายองค์ละสองพันก็ ขายองค์ละสองพันนะคือเขาดูเนียนดูกลมกลึงดูธรรมชาตินะครับ เอฟ ซี ครับ นะ เนี่ย ไม่รู้นะคนดูสมเด็จเป็นถ้าดูว่าองค์นี้ไม่ดีดูห่างดูแล้วอาจจะขำผมก็ได้นะ แต่ประสบการณ์ที่ผมซื้อมาบ่อยๆอะไรเงี้ยมันดูอันนี้มันดูธรรมชาติดีอะ ดูแห้งดูอะไรไหมดูแปลกตานะดูแปลกตากว่าที่ที่เคยเห็นทั่วไป นะฮะ ไม่รู้สิครับอาจจะงานงานเก๊ดีฝีมือดีก็ได้นะครับผม นะ แต่ผมก็เนี่ย ขายองค์ละสองพันนะครับผม โทรศัพท์ก็ช่วงหลังมันตกด้วยฮะตกบ่อยโทรศัพท์ผมเนี่ย สงสัยจะต้องเปลี่ยนใหม่ซะแล้วฮะ เออ ปวดเมื่อยเนาะ เอฟ ซี เวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ย สมัย ผมเป็นเด็กเนี่ยโอ้โหสงสัยคนที่เขามีอายุหน่อย สี่สิบห้าสิบอะไรแบบนี้ลุกก็โอยนั่งก็โอยเนาะ เราอะไรลุกก็โอยนั่งก็โอยเราจะปวดเมื่อยอะไรอย่างนั้นนะเนี่ยพอเริ่มมีอายุเนี่ยผมก็ยังไม่มากนะผมแค่สี่สิบห้าสี่สิบหกเองแต่ก็คือทำงานหนักมาตลอดไง ทำงานหนักตั้งแต่เด็กนะครับผมแล้วก็ขับรถเยอะนะฮะ เนี่ยทำอะไรผมปวดเมื่อยหมดนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมบ้าง ก่อนนอนเนี่ยผมจะต้องให้ลูกชายตัวเล็กของผมเนี่ยนวดให้ผมทุกวันนะฮะ ก็สบายหน่อยนะฮะพอได้นั่นหน่อยนะ องค์นี้ก็เป็นสมเด็จน่าจะพิมพ์ฐานแซมหรือเปล่าครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้เคยลงแล้วนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเคยลงยัง <laughs> ผมก็ค้นๆนะเห็นดูฟอร์มดีๆผมก็เอามานั่นนะฮะ ไม่รู้ว่าลงหรือยังนะครับ เอฟ ซี นะฮะถ้าลงไปแล้วก็ต้องขออภัยด้วยหรือยังไม่ได้ลงยังไงก็นะฮะ ปวดเมื่อยนะครับผม อาจจะว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยนะฮะ พักผ่อนน้อยต่างหากนะฮะ ขอบคุณครับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่คุยในไลน์กันแล้วก็เตือนมา พี่แสบท่านแสบไอชีแสบนะฮะ นอนเยอะๆพักผ่อนเยอะๆนะ อะไรประมาณนี้นะครับผมกลับขอบพระคุณครับผม อ่า ชิ้นอื่นมีอะไรดูกันอีกครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้ก็ โอ้ต่อกันเยอะนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะยอมขายเท่าทุนขาดทุนแล้วนะฮะ ตะกรุดพ่อข้างนะครับเนี่ย มาดูฟอร์มเก่าดีฮะได้มาตั้งแต่ไหนเนี่ยสุรินทร์หรือเปล่าของเนี้ยอันเนี้ยนะ นานละนะฮะ นะครับ ก็ อันนี้ก็โอ้โหทำไมผมถึงเอามาลงบ่อย เพราะว่าคนถามบ่อยจริงๆนะเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นที่ไหนนะพิมพ์เขาแปลกๆสั้นๆต่อๆอย่างเงี้ยนะเขาเปิดราคาผมก็เปิดให้แพงนะ ก็ไม่ต่อกันไม่อะไรกันผมก็งงอะฮะจะ ซื้อกันเท่าไหร่ก็ไม่สวนราคามานะเนี่ย เนี่ยองค์เนี้ยนะครับผมตะกั่วสนิมแดงเนี่ยผมไม่รู้นะเก๊แท้ยังไงก็ไม่รู้กุไหนอะไรยังไงนะฮะ เขาดูเหมือนกับอ่ะเหมือนไม่สมส่วนนะเหมือนหน้าจะใหญ่ๆนะ เอฟ ซี นะแล้วคือไม่ balance กับลำตัวดูเนี่ยแล้วเป็นเงี้ยก็เป็นเหมือนกับ เหมือนเป็นริมออกมาซึ่งไม่เต็มอ่ะนะฮะ ไม่รู้เหมือนกัน ครับ ต่อกันได้ทุกองค์นะครับผม เต่าตัวนี้ก็นี่ครับหายากนะ ฟอร์มเต็มฟอร์มแบบนี้นะครับผม เนี่ยมีขาเนี่ยพเงินบางคารใต้ฐานยันโอมนะฮะ เนี่ย เต่าสภาพไทยอย่างนี้ต้อง นั่นนะฮะ ต้องเก็บต้องบูชามีพุทธคุณนะฮะเต่าตัวนี้ก็อืมจีนะฮะถามกันเยอะนะฮะไม่ไม่ไปอะผมผมเปิดแพงนะครับผมเปิด ผมเปิดหลักหมื่นง่ายๆนะฮะเต่าตัวนี้นะครับผม สวยนะฮะ สมบูรณ์นะครับผม ซอกซอกนี่เหมือนกับเขาจะเป็นแบบ คือเขาเดิมมากเต่าตัวนี้นะฮะเนี่ย ดูเนี่ยการออกอะไรเดิมเนี่ยอันนี้เขาใส่อยู่ในตลับเลสนะ ตลับเลสนะครับผมเนี่ย แล้วก็เกิดเนี่ยคราบแบบเนี้ยเนี่ย สนิมเขียวแบบธรรมชาติเนี่ย คือเขาเดิมมากๆนะเต่านี้ ตามซอกตามอะไรเหมือนคล้ายๆจะมีพลายเงินเลย อ่านะฮะเหมือนมีพลายเงินอยู่นิดๆนะฮะดูฮะสังเกตดูครับเนี่ย เนี่ย โอ้ได้สองตัวจริงนะว้าวเลยตอนนี้นะฮะ เปิดแพงฮะ บางทีเรารักเราชอบก็ แล้วมองว่า เออน่าจะไปได้มากกว่านี้เราก็ ผมก็ต้องแบบว่านั่นหน่อยนะฮะ จะได้ถัวๆกับองค์ที่แบบติดมือไงนะฮะ <laughs> ซื้อมาติดมือก็มีนะครับผม จับสั้นๆกันนะ อ่า แล้วก็อันนี้นะครับผม เป็นของ อาจารย์ต้นลูกปัดนะ หิ้วเข้ามานะฮะ เขาเรียกว่าแปลงปัดรังควานครับ เอฟ ซี นะฮะ ทักกันเข้ามาได้นะครับ ก็มาถามกันเยอะนะแต่ว่าราคาก็นะ ราคาก็สมเหตุสมผลแหละครับ เอฟ ซี นะครับ แปลงปัดรังควานทำจากหางช้างนะครับ อ่า อ๋ออันนี้เนี่ย อันนี้ เครื่องรางนะครับเป็นกระดานชนวนนะฮะ ก็เคยเอาให้ดูแล้วนะครับผม ก็ต้องตีเป็นหลวงพ่อพิษแหละครับผมอย่างนี้นะฮะกระดานชนวนหุ้มด้วยตะกั่วเก่านะฮะ ของแปลกๆนะฮะ เอามาแบบว่าเป็นสีสันนะครับผมเคยลงไปแล้วนะครับ อ่านะฮะ ก็ได้แค่นี้จริงๆนะครับวันนี้ครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะ อ๋อนี่อำเภอให้ดูยังครับเนี่ย ก็ลงไปเคยลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะฮะ ปีสองห้าสองสองนะฮะเขาเรียกเขาเล่นกันเป็นพิมพ์กรรมการครับ เอฟ ซี ครับ รูปเหมือนปั๊ม พิมพ์กรรมการฮะปั๊มสองห้าสองสองนะครับ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกครับ เอฟ ซี ครับ ราคาก็มาตรฐานนะฮะ ทักทายมาได้นะครับเคยให้ดูแล้วนะครับเคยดูคลิปนานแล้วนะ นะครับ ก็หาก ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็ถ้าชอบพระเครื่องเครื่องรางก็ โทรมาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับหรือแอดไลน์มาได้เลยก็เบอร์นี้แหละครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นี่แหละครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พี่น้องทุกท่านนะครับผม กราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย